หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้เราจะเป็นฐานพระพุทธรูปเจ็ดองค์นะคะ หรือเจ็ดปางนั่นเอง จะมีวันอาทิตย์ จันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ จันทร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ทำไมจะต้องเริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนคะที่รัก ทำไมจะต้องเริ่มวันอาทิตย์ก่อนคะ เริ่มวันจันทร์ได้ไหม อังคารได้ไหม พุธได้ไหม จริงๆ มันได้ทุกวัน เราสามารถเอาวันใดวันหนึ่งเกิดขึ้นได้ แต่คติพราหมณ์ หรือโลกตะวันตกปรัชญาซ่อนเร้นว่า ถ้าเริ่มต้นที่วันอาทิตย์ เพราะดวงอาทิตย์จะขึ้นเป็นการเริ่มอรุณใหม่ ดังนั้นเขาจึงต้องเอาวันอาทิตย์เกิดก่อน หรือต้องตั้งก่อนที่จะต้องเป็นวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องเป็นปางถวายเนตร นี่ปางถวายเนตร ปางถวายเนตรจะเป็นปางแบบนี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เสร็จแล้วท่านก็มายืนแบบนี้ แล้วท่านก็มายืนมองอากาศมองฟ้าในระยะเวลา 3 วัน 7 วัน ท่านก็ยืนดู แล้วก็ครุ่นคิดพิจารณารำพึงถึงว่าวันนี้จะไปโปรดใคร วันนี้จะไปบิณฑบาตที่ไหน ใครจะใส่บาตรเรา และเราจะพูดธรรมะอย่างไรให้คนคนนั้นน่ะได้ฟัง ปางถวายเนตร ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นี้จึงถือว่าเป็นคนค่อนข้างใจร้อน เอาแต่ใจตนเอง แต่ฐานคติของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนคิดมาก คนคิดลึก คนวิเคราะห์เก่ง คนอ่านใจคนเก่ง และเป็นคนดวงแข็ง ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นี้จึงมักเป็นคนค่อนข้างเข้าข้างตนเอง แล้วก็หยิ่งผยองในศักดิ์ศรีของตนเอง เป็นคนไม่ยอมใคร แต่เป็นคนใจดี โกรธง่ายหายเร็วนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรนี้นะคะ ปางถวายเนตรนี้นะคะ ให้เราพึงพิจารณาว่าเนี่ย เวลาเรายืนต่อหน้าผู้ใหญ่เห็นไหมคะ มืออยู่ตรงไหนคะ มือของเราจะยืนแบบนี้ เวลาพี่พราหมณ์ยืนอยู่หน้าคุณครูเห็นไหมเนี่ยพี่พราหมณ์จะยืนแบบนี้ ยืนแบบนี้ได้ไหม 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 น่าเกลียดเนาะ ไอ้นี่มันเป็นใครวะ มันบ้าบอ มันยืนนะ ครู ยังไงอ่ะ ไม่ได้อีก น่าเกลียดอีกนะ เราจะต้องยืนแบบขาชิด เห็นไหมคะ ขาชิดแล้วก็มือประสานกัน คุณครูคะ มาจากไหนคะ เวลาท่าน ผอ. มาถาม อ๋อ ท่าน ผอ. คะ สวัสดีค่ะ โค้งตัวลง แล้วก็มือจะต้องประสานกัน แล้วก็คุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ เวลาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน หรือเวลาผู้ทรงคุณวุฒินะ ผู้มีวัยวุฒิคุณวุฒิมาก็เราจะต้องอยู่ในท่านี้ เห็นไหมคะ ปางถวายเนตรนะคะ ดังนั้นเมื่อเป็นคนเกิดวันอาทิตย์มีจิตใจที่ร้อนเข้าข้างตนเอง แล้วก็ไม่เอาใครเลยเนี่ยนะคะ หยิ่งผยองเนี่ย จึงจะต้องมองว่าเป็นมนุษย์จะต้องเสมอกัน ให้รู้ว่าคนเราจะต้องเสมอกัน เสมอภาคกัน เท่าเทียมกัน มีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครอยู่เหนือใคร ดังนั้นจะเป็นคนเก่งขนาดไหนก็จะต้องให้ความเคารพคนอื่นเสมอเช่นเดียวกันดังนี้อันนี้ก็เลยปางถวายเนตรจึงต้องได้มาครองคนเกิดวันอาทิตย์
แถวชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถว
นะอันนี้คติความหมายที่ได้จากปางถวายเนตรนะคะหนูจ๋าจดด้วยนะคะลูกแล้วก็ปางที่สองคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์นี้เป็นปางประทานพรคนเกิดวันจันทร์ตามฐานคติคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบพูดจาอะไรก็มีแต่คนปลาบคนปลื้มดังนั้นคนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนเจ้าเสน่ห์เจ้าเจรจาพาทีแล้วก็เป็นคนเอวบางร่างน้อยเป็นคนมีผิวพรรณที่ค่อนข้างงดงามสวยใสเหมือนพระจันทร์ดังนั้นเมื่อเราสวยใสเหมือนพระจันทร์เวลาไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบคนเชิดคนชูใช่ไหมคะ ว่าดังนั้นคนเกิดวันจันทร์จึงมักจะเป็นคนที่ทำอะไรก็มักจะได้ดีกว่าคนอื่นเพราะไปที่ไหนแล้วมีแต่คนชอบอุ้ยคนนี้หล่อจังเลยอย่างง้นอย่างนี้ฉันเกิดวันจันทร์นะเธออย่างนี้นะคะแล้วคนเกิดวันจันทร์นี่ก็มักจะได้รับการโปรดปรานจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความที่เป็นคนเจรจาพาทีเป็นคนมีบุคลิกภาพที่งดงามมีสวดสะองแล้วก็มีผิวพรรณเปล่งปลั่งดังดวงจันทร์ดังนั้นนะคะปางถวายพรเนี่ยนะคะปางประทานพรนี้จึงถือว่าคู่ควรแก่คนเกิดวันจันทร์นั่นเองก็คือปาง ประทานพรคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารมักเป็นคนที่เกิดในตระกูลดีเป็นผู้รากมากดีนะเกิดอยู่สองตระกูลคนจนกับคนรวย คนจนกับคนรวยเอาคนรวยก่อนคนรวยเกิดในวันอังคารมักจะนั่งกินนอนกินลูกหลานลูกที่เกิดขึ้นมาจากคนรวยลูกเป็นเจ้าสัวก็มักจะได้นั่งกินนอนกินนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิเศรษฐีมักเป็นผู้มีบุญเก่าที่ได้เกิดมาเป็นคนวันอังคารคนวันอังคารมักจะเป็นคนดวงแข็งมักเป็นคนดวงแข็งแต่คนเกิดวันอังคารมักจะเป็นคนทำคุณกับใครไม่ค่อยขึ้นเพราะอะไรคะ สติปัญญาไม่ค่อยมีพูดง่ายๆคือสมองทึบทึบยังไงคะนอนอยู่ทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยนะนอนอยู่ทั้งวันอยู่แบบนี้สมองเลยทึบๆนิดหนึ่งเป็นคนไม่ค่อยฉลาดแต่เป็นคนที่มีทรัพย์มากและบริวารมากเพราะคนเกิดวันอังคารนั้นมักเป็นคนที่เจรจาแล้วเสียงไพเราะอ่อนหวานจับใจและมีความชาญฉลาดในด้านของอารมณ์และการวางแผนเป็นอย่างดีดังนั้นคนเกิดวันอังคารนะคะจึงได้รับพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์นะคะสีหไสยาสน์นะคะก็ได้ปางวันนี้ไปแต่ทีนี้ทำไมถึงได้ปางนอนคะนะพระพุทธเจ้ากำลังจะสอนว่าคนเกิดวันอังคารอย่ามัวหลงระเริงว่าตนเองเกิดมาอยู่ในตระกูลดีมีความร่ำรวยพ่อแม่มีเงินมีทองใช้เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไม่ทำงานคุณก็อดตายหรือเป็นคนยากคนจนเหมือนกันดังนั้นปางนอนเนี่ยปางสีหไสยาสน์ของพระพุทธเจ้านี้เป็นการนอนอย่างมีสติไม่ใช่นอนอย่างหลับไหล นั่นเองเข้าใจไหมในพระพุทธเจ้านอนตะแคงขวาเนี่ยนอนเนี่ยท่านจะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะโจรจะแอบเข้ามาหรืออะไรยังไงแบบไหนท่านรู้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าพวกเราเป็นมนุษย์นี่เราจะนอนแบบหลับไหลเรานอนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนอนไปเลยเหมือนใครมาฆ่าปาดคอในห้องตายก็ตายไปเลยแบบไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย อันนี้นอนแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ จุดต่อไปจะเป็นจุดปางวันพุธจุดปางวันพุธเห็นไหมครับปางวันพุธนี่ปางวันพุธปางวันพุธเป็นปางอะไร